พันคูณพันไปเลยค่ะ
ครับ
งวดนี้จ้า
ตัวไหนครับ
งวดนี้อันก็สิเอาค่ะ
ครับ
จ้าอันจังไดก็สิเอาค่ะ เพราะว่าติดเด็กอันมาหลายงวดแล้วว่าถือค่ะยอดเด็กอันค่ะงวดนี้อันก็เอาค่ะงวดนี้จ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาตามนะครับ ป้าเตือนแผงพระกันนะครับ ผมสำหรับงวดที่ผ่านมาเรามามาตามกันนะครับสำหรับงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับ ป้าเตือนจะมีแนวทางแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ ผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับป้าเตือนสวัสดีครับป้าเตือนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ็ดงวดติด
แปด
8 งวดติด โอ้
งวดที่ผ่านมาได้ห้าเก้าตรงๆนะครับ
หาเก่าตัวเดียวเม็ดเดียวขอรอ
ครับ
งวดที่แล้วไม่ได้มาตาม
จ้า
งวดที่แล้วมาตามที่ผมตัวนี้ ครับ
กระบุญธรรม
หาเก่าให้หาเก่าตัวเดียวครับผม
ทีมงานมาหลายเพราะว่าป้าเตือน
ครับ
8 งวดติดเนาะ
อืม
FC ก็ให้ตามหลายเนาะก็เลยต้องมา
ครับ
ตาม
มื้อนี้เฮามาหมองที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งใด
แมน
วัดพระเจ้าใหญ่ วัดที่มีชื่อเสียงในอ่าอำเภอพุทธไทยสงฆ์และมานั่งอยู่นี่นี่ก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนนํ
เนียนค่ะ
อืมก็เลยเอาภาพแม่เตือนมาหม่องศักดิ์สิทธิ์นี่แหละเลขมันสิได้เข้างวดวันที่ 16นี่เนาะ
ค่ะ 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 ขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะค่ะ
อ่า อ๋อขออนุญาตแล้วเนาะ
จ้า
อ๋อเพิ่นอนุญาตไป
อนุญาตอยู่ค่ะ เพิ่นจะให้ออกอยู่
ครับ เออบ่ได้มาตาม
ค่ะ
อ่างวดที่แล้วบ่มีไผมาตามเลยเนาะ
ค่ะ บ่มีมากค่ะ
ได้ข่าวว่าเลข เข้าตรงๆเลย
เขาอยู่ค่ะ แต่บ่ได้ให้ผู้ใดค่ะ เพราะว่ามันอั้น
โอ้ อื
เลขอั้นค่ะ
ม
ก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นไป
ครับ
FC ก็โทรมาถามหลาย
จ้า FC โทรมาก็ว่าโอ้ยเลขอั้นหาเก้าอย่าเอาเถอะก็ว่า
อืมปฏิเสธเขาไปอีก
จ้าแม่น
อ
เพิ่นืก็ว่าเลขอั้นเนาะป้าซื้อบ่ได้ดอกเพิ่นว่าเออเพิ่นก็ว่าอยู่ค่ะ
ม ครับ อื
ในสำหรับงวดนี้แนวทางครับ
ม
จ้า
งวดนี้
และไอ้งวดที่แล้วได้เลขฝันบ่
เลขฝันค่ะ เลขฝัน
แล้วก็งวดวันที่สิบหกนี่ คือสิฝันแล้วเนาะ
ฝันแล้วค่ะ
อืม
ฝันแล้ว
สามเจ็ดก็ได้เด้อค่ะสามเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ดก็ได้ค่ะ ได้ตรงๆเลย
โอ
แต่ว่ามันก็ติดเลขอันอีกแหละ
้ อ่า
จ้ะ
อืมอืมอืม
โทรไปตั้งใดก็อ่านเบิดก็บ่ซื้อ
เอา อืม
แล้วงวดนี้จะติดอีกไหม
บ่หูคือกันค่ะย่านอยู่
อ่าทดลองดูงวด
อ่
จ้า
นี้อ่า
า
ผู้ใดซื้อได้ก็ซื้อเนาะค่ะเนาะ
สำหรับวันที่ 16 ตุลาคมนี้
อ๋อ
จ้า
ไอ้ลองดูนี่คือยานติดเลขอันว่าซั่นเนาะ
แมน แมนแมน
อ่าเอาเป็นเป็นเลขฝันบ่ครับ
เป็นเลขฝันค่ะ
อ่าเอาบอกความฝันสู่ฟังหน่อยครับ
คือฝันว่าไปเขาป่าไปใส่ดอกวันนี้ไปพ่อเห็ดไหมค่ะ
เออ
พ่อเห็ดหลายหลายก็ไปเก็บเอาเห็ดเต็มกระตาเต็มนี่อยู่ค่ะ
อืม ครับ
จ้ะ
อืม
ฝันว่าไปเก็บเห็ดค่ะ
เป็นเป็นเหตุอีหยังครับ
เป็นเห็ดละโงกเห็ดข้นหมุ่นนี่แหละจ้ะ
โอ
มีโชคใหญ่โชคใหญ่
จ้ะ
้
ฝันไปเก็บเห็ด
ได้ได้เบิ่งทำนายฝันบ่
เคยฝันอยู่แบบนี้จ้ะ
อ๋อ เคยฝันแบบนี้อยู่
เคยฝันแล้ว ตีแล้วก็ออกตรงๆแมน
ตีแหละออกตรงๆ หน่อยมีความหวังตัวเฮา
นี่เคยฝันแล้วค่ะจ้ะ
อ๋อ
ฝันแบบเดียวกันนี่แหละ
ครับ
แม่น
อื มถ้าแม่เตือนสิตีความจากความฝันนี่สิตีเป็นเลขใดครับ
เป็นไอ้หาเจ็ดเจ็ดหาค่ะ
ว้าย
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 คือคือสำนัก
เฮ็ดกะ
ผม
โอ้
ที่หาเจ็ดเจ็ด
ก็เลขอันอีก
เฮ็ด
โอ้
หาเนี่ย
กะหาเอา
แล้ว
เออ
ยบ่บ่บ่มุมดอกเลขอัน
ว่าผมเจ็ดหาหาเจ็ดพอ
จ้ะ
อืม
รอดแน่งวดนี้
โอ้ไปหลายไปได้หลายหม่องแห้งได้เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่
จ้ะวันนั้นก็ตียังสิแหละ บอกบอกเขาเบิดคุ้ม
อืม
ครับ
เขาบ่ซื้อน้ำถือเจ้าของผู้
ตีตี
ตีตัวเดียวตี
เดียว
ตีตีจังไดจังไดห้าเจ็ดเจ็ดห้าครับ
เฮ็ดก็หาเด้จ้ะ
เฮ็ดก็ห้าบ่
จ้ะเก็บก็เจ็ดเฮ็ดก็หาสิ
ก็
อ๋อเก็บก็เจ็ดเฮ็ดก็ห้ามือก็ห้า
จ้ะมือก็หาจ้ะ แม่น
คือป้าเตือนแก
อืม
ก็ได้ตีเจ็ดหาหาเจ็ด
เคยฝันแล้วแบบนี้เกี่ยวกับเห็ด
อื
จ้ะก็เคยตี
มันชอบออกตัว
ม
ตัวนี้
นี้ ใ
อื
แม่น
ช่
ม
จ้ะ
นี่
ถ้า
ก็เคยคืองวดสี่สี่หกอะเนาะ
ครับ
ครับ
เคยฝันแบบนั้นก็ตีแบบนั้นก็ออกแบบนั้นคือเก่าจ้ะ
อื
นั่นแหละ
ม
ออกตรงเป๊ะเลย
จ้ะแม่นออกตรงเป๊ะ
อ่า ครับถ้าถ้าเฮาสิตีเป็นอย่างอื่นก็บ่ได้เด้เพราะว่าเพิ่นเคยฝันแนวนี้เนาะ
จ้ะ บ่ได้เก็บเห็ดแม่นค่ะ
อืม
เคยตีแปลงสัน
ครับ
จ้ะ
เอา
อืมครับ
อันแผนกบัญชีเฮาไปเลย
ได้จะสองตัวบ่สามตัวบ่ได้บ่
ได้ ได้สองตัวค่ะจ้ะ
สองตัวเนาะ
สองตัว
สองตัว
อืม
สองตัว
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ตีได้ตัวเดียวนี่บอกป้าเตือน
ชุดเดียว
สตีซ้ำนี่แล้วเนาะ
เพิ่นเพิ่นก็ว่ามือหาเก็บ
มือหาจ้ะ
อ่าอิหยังก็
เก็บ
เฮ็ดก็หา
จ้ะเก็บก็เก็บ
เจ็ด
หาเจ็ดหาก็เป็นไปได้เด้เนาะ
เนาะ จ้ะ
ครับ
คันสิเอาสามตัวก็เป็นหาเจ็ดหาเนาะเลขหามเนาะค่ะเนาะแมน
อืม อืมเลขหาม
ครับ
งามอยู่เลยเนาะ
เจ็ดหาหาไปจังซี่เนาะ
เออ
แมนเก็บเห็ดเนาะค่ะ
เนี่ย
เจ็ดหาหาหรือว่าหาเจ็ดเจ็ด
แมนค่ะแมน
เพราะว่ามันมักออกตองข้างหน้า
มันมักออกจังซี่แมน
เอองวดที่แล้วหกหกห้า
หกหกห้าจ้ะ
อืม โอ้เลขงาม
จ้ะ
ครับ
อืม แต่ว่ามันก็เสียดายว่ามันมาติดเลขอันนี่เนาะ
เสียดายติดเลขอันค่ะติดเลขอันผู้ใดโทรมาก็บ่ให้เพิ่นดอก
อืม เอา
ติดเลขอัน
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่อั้น
เอา
อืมอ่าอ่า
จ้ะ
อย่า
สรุปเอาเอาที่
จ้ะ
เอา
มีตัวเดียว
นะครับสามสิบสามสิบบาทก็เอา
จ้ะมีมีตัวเดียว
เขียนบ่
คันแม่น
รถของเขียนกำลังเขียนอยู่
ถ้าแม่นเป็นตัวกันก็คือหาหนึ่ง
เขียนอยู่อ่ะเดี๋ยว
เอา
เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งมันตัว
กำลังเขียน
เดี๋ยวให้
เดียวกันค่ะ
อ๋
ลงพิมพ์เขาเขียนให้อยู่ครับ
จ้ะเฮาเฮากันไว้
อ การไว้หาหนึ่ง
แมนแมนค่ะแมน
ครับผม
จ้ะ
ก็
กันเอา
สิมีแค่หางเดียวเม็ดเดียวเนี่ยเนาะ
แมน
ครับ
อื
ค่ะแมน
ม
ห้าเจ็ด
ป้าเตียนแก่คนฝันแม่น
ครับถ้า
จ้ะ
ให้ชุดเดียวห้าเจ็ดเจ็ด
FC
จ้ะ
ห้า
ท่านใดอยู่พื้นที่ใดถ้ามั่นใจกับเลขนะครับ
กันหาหนึ่งก็จ้ะ จ้ะ
ของแม่เตือน อันก็ต้องเอา
อันก็เอางวดนี้ว่าอันก็สิเอา
เออ ดีกว่าขาดทุนแน่เนาะ
คือประกาศทุนค่ะจ้ะ
เอ อ
อันก็สิเอาค่ะ
อันกับเดียว
อ่าอันก็ที่เอา
จ้ะ อันก็สิเอางวดนี้
อ่าอ่าอ่า
จ้ะ
อ่าลงพิมพ์
อ่ามีอะไรครับ
เดี๋ยวให้ลงพิมพ์ก่อนรอรอลงพิมพ์ก่อน
อ่ะกำลังเขียนอยู่เดี๋ยวนะครับ
อ๋อรอรอเครื่องปริ้นก่อนเนาะจะปริ้นตัวเลขเอามาให้ท่านผู้ชม
จ้ะ
แคปไว้
จ้ะตัวกันก็หาหนึ่งค่ะตัวกันแมน
ตัวการหาหนึ่ง
กันไว้หาหนึ่ง
ค่ะแมนกันหาหนึ่งค่ะ
เอาเขียน
การห้าหนึ่งเขียนแล้วครับ
แม่เตือนนี่มีโค้งสุดท้ายบอกครับ
ก็บ่แน่ใจเด้อค่ะ เด้อจักสิฝันซ้ำบ่
สู้สู้เทือนี่ สู้เทือนี่เคยมีโค้งสุดท้ายบอก
ทุกเที่ยมันก็จะมาฝันคืนคืนหวยสิออกจังซี่นะคะ
โอ
แม่น้ฝัน
ฝัน
เฮาก็
ไกลๆหวยสิออก
ย้ำอะไรอย่างเงี้ย
อื
ฝันย่ำ
ม แต่ว่า
แม่นค่ะ
ส่วนมากจะบ่มีเปลี่ยนแปลงเนาะ
บ่เปลี่ยนแปลงค่ะเลข
อ๋
อืม
จ้ะ
โค้งสุดท้ายของป้าเตือนนี่
อ
ส่วนมากจะเป็นเอ่อเลขมีที่มา
อืม
จ้ะ
อ่างวดนี้เพิ่นจะให้บ่ป้าเตือน
เบิ่งเบิ่งแล้วเพิ่นก็สิบ่ให้หรอกค่ะ เพราะว่ามันหลุดเพิ่น
อืม
เพิ่นก็ว่าพาเขาเสียเงินมาหลายดอก
อืม
ครับอารมณ์พี่
อืมเลขมีที่มา
แม่น
ไอ้เป็น
เลขมีที่มานี่ก็เข้ามาหลายงวดคือกัน
อืม
อันนี้เป็นเตือน
ครับ
แต่เพิ่นจะปล่อยมือหวยออก
อื
แม่น
ไหนครับ
หรือบ่ซั่นก็ก่อนหวยออก
ม
ก่อนจักมื้อสอง
วันเดียว
อ่ะรอลุ้น
มื้อก่อนจัก
ครับ
รอลุ้นเดี๋ยว
รอ
เดี๋ยวจังใด
ป้าป้า
ลุ้นครับ
จังใดอาจจะมาตาม
เตือนเปิดให้ดูนะครับ
อ่าอ่าอ่า
อีกเทื่อนึง
จ้า
อ่ะแต่
มาหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ดูตัวเลขนะ
สองสามเอา
ค่
ครับ
อ้
ะ
อ่ะ
มาเตือนไปแล้ว
าวนะครับ
นี่เขียน
ค่
ครับ
ให้แล้วนะครับ ของป้าเตือนแผงพระ
ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาใบหนึ่งมาใบก่อนมายาย
อ่ะ
สิบหกตุลาครับ ไม่ใช่หนึ่งตุลา
เออสิบหกเออเดี๋ยว FC จะงง
โอ้ตาดีเว้ยตาดูเนาะ
เออ
อื
ทำไม
ม
มันผ่านมาแล้วที่ว่าอีก
อ่า
เออ
งวดสิบหกเด้อเขียนไหม
งวดไหนกันแน่จะว่าอีก
เอา
เออ
เหรอ
งวดเก่ามาให้อยู่ติว่า
เออ
เออ
เอาเอาเอา
เอา
อ่าครับครับ
พอดีละซอยกันเบิ้งตัวมาหลายช่อง
โอเคสอนกันดูเอา
อืม
ค่
ผิดพลาดก็
กำลังเราเรา
นี่
ขออภัย
อ่า
ครับอ่ะ
นี่
นะครับ
แคปได้แคปเลยนะครับ
ครับของสำหรับของพระเตือน
จ้า
สำหรับ
ครับคนฝันแม่นขายของอยู่ที่
ความฝันของป้าเตือนในงวดวันที่
ในวัดใหญ่
16 ตุลาเนาะ
เมืองมะเฟือง
อ่าฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดนะครับท่านผู้ชมเฮามาถามเพิ่นเฮาก็ต้องเชื่อเพิ่นได้เพิ่นแปลออกมาได้จังซี่
ครับ
จ้า
นะครับสามตัวนี่คือ 757 นะครับ
จ้า
แล้วก็557
จ้า
ครับ
สองตัวตัดเลนนะครับ5775แล้วก็เลขกันเพิ่นไว้นะครับ เพื่อ 7 กับ 1 อาจจะทดแทนกันได้เพิ่นว่า
ครับ
ก็เลขกันหาหนึ่งไว้เนาะ
ค่ะ
ครับ
นะครับอ่า
หันในเพิ่นกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อ่
แค่
ครับ
า
นี้เนาะ
เออเออโอเคครับ
อ่ะโอเคนะครับ
ป้าเตือนหันทาง
ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไร
เห็นกันทุก
นี้หน่อยคร
ครับสำหรับ
คนเนาะ
ับ
งวดวันที่ 16 ตุลาคมกับป้าเตือน
เห็นกันทุกท่านเนาะนะครับ
คนฝันแม่น
ป้าเตือนฝันแม่น
เดี๋ยวกล้องกล้องกล้องหลายตัว
อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
หมุนให้ดูทุกกล้อง
ครับ โอเคครับขอให้ FC ทุกท่านร่ำรวย
ค่ะ
อ่าอ่านะครับมา
เป็นเศรษฐีสวัสดี
นี่อ่ะแคปได้แคปเลย
แล้วมาแล้ว
ครับ
นะครับ
หันมาอีกนิดนึงครับ ครับอีกนิดนึง โอเคครับผม โอ้เหล็กงามงามปันคนเนาะอ้าว
เดี๋ยวไอ้ก้อนเออ
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
อ้าว
ห้าห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด
ครับ
อ่ะ
อืม
มีเลขอยู่สองตัว
อ่ามีซ้ำนี่
ครับ
เออสะสามตัวกับหนึ่ง
นะ เออ กับห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งก็คือกันกันงานเป็นเออเลขเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่ง
อืม ตัวตัวกัน
ครับ
อ่ะ
ป้าเตือน
นะครับ
ครับผม
ป้าเตือน
อ่ะขอบคุณป้าเตือนมากเลยครับ
ป้าเตือนป้าเตือนมากครับ
ครับ อ่า
โอเคครับ
ป้าเตือนมีหยังฝากฮอด FC ในบ่
เออ
อ๋อค่ะ
เออไว้พอ FC ไว้
อ่านกราบขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ เด้อ FC ที่ติดตามจ้าติดตามช่องเพิ่นนำเด้อค่ะบ่ฮู้ว่าช่องใดนำจ้า
เออหลายช่องหลายช่อง
เอา
จ้าฝากช่องเพิ่นนำค่ะ
อืมผู้ใดออกของป้าเตือนก็ติดตามช่องนั้นละ
จ้า ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ฝากฝาก
เลขรุดเลขหยังก็ขออภัยด้วยค่ะเด้อ
อืมไม่เป็นไร
อ่า เป็นแนวทางนะ
จ้า
เป็นแนวทาง
ครับแนวทาง
ค่ะให้เป็นแนวทางซื้อๆค่ะ
โอเคครับ
อ่าฝากป้าเตือนเบอร์โทรหน่อยครับ
ค่ะ จ้าศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
เพื่อ อ่า
หนึ่งหกสี่ศูนย์เจ็ดสามศูนย์ค่ะ
ครับ อ่าอีกรอบครับ
จ้า
อืม
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหกสี่ศูนย์เจ็ดสามศูนย์ค่ะ
ครับ
อ่ะจดไปเด้อครับเด้อ
นี่เป็นเบอร์ของป้าเตือนเนาะ
ค่ะ
ท่านใดอยากได้เลขอีหยังก็ไกลๆงวดนะ
ใกล้ๆงวดกะโทรมาย้ำก็ได้ค่ะ
อ่าโทรมาหาเนาะ
ค่ะ
ปกติเลขป้าเตือนมีโคง
รับทุกสาย
รับทุกสายฮะ
สุดท้ายบ่
อืมเล
มีโคงสุดท้ายบ่ครับ
มันมัน
ปกติฝัน
บ่มั่นใจ
มีเลขที่มา
ใหม่อ๋อ
ค่ะ
เป็นเลขความฝันเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
วันเนี้ยไกลๆมืออาจจะฝันอีกบ่ป่าอ๋อ
จ้า
ใครสิมาหาปลาเตือนก็อยู่นี่กับแผงพระ
ครับ อ่าแผงพระ
แผงพระ
ใครจะมาเช่าพระ
อ่
ก็มาเช่าได้เนาะเพื่อนเนาะลอตเตอรี่แม่นบ่
แม่
ค่ะอยู่ที่แผงลอตเตอรี่ค่ะ
อ๋อครับครับ
คือป้าเตือนนี่ให้ให้เช่า
พระเจ้าใหญ่วัดหงส์ค่ะ
ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ
เจ้าใหญ่
มีหลายอย่างมีหลายอย่างนะครับ
อยู่ที่อำเภอ
บ้านศรีสะแลดเด้อค่ะเด้อจ้ะ
บ้านศรีสะแลดตำบลมะเฟืองอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม
คนดังมาหลายเหล่านี้มานี่
อืม
คนดังๆมานี่บ่กล้าสาบานเด้อ
ค่ะบ่กล้าดอกค่ะ
เอ่อผู้ใดอยากจะ
โดยเฉพาะพระเจ้าใหญ่นี่แมันบ่
ค่ะเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ครับ เพราะว่าถามาปฏิญาณตนไว้แล้วนี่ถ้าไม่ปฏิบัติตามเนี่ยมีอันเป็นไป
จ้ะ
นะครับ
เป็นไป
ถ้าถ้าผมขอนี่ได้บ่ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ขอโชคขอลาภ
สา ธุเอ่อบ่าวที่ขอรางวัลที่หนึ่งเด้อถ้าถึงนี่สิบ่
ค่ะ
บ่ลืมดอกสิมาอยู่
มาทำบุญเนาะครับเนาะ
ครับผม
มารวมทำบุญกับ
ครับ
ขอบคุณ
ท้ายสุดนี่ก็ขอบคุณนะครับป่าเตือนเนาะนะครับที่มาแบ่งปันความฝันและก็ตัวเลขครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับนะครับก็ได้ตัวเลข
โอ้ยตามไอ้พ้องสิมา
ป้าเตือน
ขอบคุณป้าเตือนหลายๆนะจ้า
ผู้ใดอันนั้นเป็นหยัง
ค่ะ
กาใคร
ขอบคุณค่ะ
มันมานคือเก่าเนาะค่ะป้า
ขอให้แตกวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นแค่นี้ค่ะ